สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามแลงคือเก่าครับ อันนี้ก็เนื้อวัวครับ นี่ก็จะมาตำครับนี่ ตำพริกแกงคั่วครับ คั่วขมเนื้อวัวครับ นะ ก่อนอื่นก็มาใส่นี่เลยครับนี่ พริกสุก หัวหอมแดง หัวกระเทียม หัวข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนี่ครับ นี่เพิ่มรสจัดๆ ครับ ของพริกแกงคั่วนี่ครับ คั่วขมครับ เกลือใส่ลงไปจักหน่อยครับ นะ ตำเลย ลงมือครับ ตำพอหยาบๆ พอครับผม ฮะ เอาพอหยาบๆ พอแตกแค่นี้พอครับ จะได้รสชาติแบบจัดจ้านจัดจ้านดีครับนี่ ฮะ เทใส่ถ้วยเลยครับ เน้นสมุนไพร เน้นเครื่องปรุงพริกนี่ครับ มักรสจัดจ้านครับ นี่ครับผม มาจะเห็นสีสันของพริกแกงคั่วนี่ก็สีสันจัดจ้านน่ากินแล้วครับผม ตั้งกระทะให้ร้อนนั่นนะครับ ใส่น้ำมันลงไป ผัดพริกแกงคั่วจักหน่อยครับ บ่ต้องใส่หลายหรอกครับนี่ เดี๋ยวที่มันเกิน เดี๋ยวโรคอ้วนที่ถามหา นี่ เน้นพริกแกงครับ ตำหยาบๆ นี่พอดีครับนี่ ได้เคี่ยวผัก เคี่ยวสมุนไพรลงไปนำครับ หัวข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ โอ้ ได้กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วครับ ใส่เนื้อลงไปครับ ผัดให้ได้กลิ่นหอมเข้ากันกับพริกแกงคั่วนะครับ เนื้อสุกพอดีครับ เติมน้ำลงไปครับ นี่ เติมน้ำลงไปพอได้ซดพอเหยาะเหยาะนะครับ แล้วเร่งไฟยังไงครับ โอ้โห จะได้เดือดเร็วๆ ครับผม ได้ชิมรสชาติก่อนปรุงครับ ได้กลิ่นหอมของเนื้อขึ้นมาแล้วครับนี่ ก็พริกครับ เติมน้ำปลาลงไปครับผม นี่ครับผงนัวครับเพิ่มความแซ่บขึ้นมาครับ บ่ต้องปรุงหยังหลายครับผม เฮ็ดกินอยู่แบบเมนูสูตรแบบบ้านๆนี่ครับนี่ ใส่ตามเท่าที่มีตามเฮาใส่นะครับ เครื่องปรุงแบบบ้านๆนี่ครับบ่ต้องใส่เครื่อง อิหยังมากมายครับ ส่ำนี้ก็แซ่บนัวแล้วครับ มาเดี๋ยวชิมดูอีกทีนึงครับ ว่าพอดีแซ่บนัวหรือยังครับ เยี่ยมครับผม มาจะได้ใส่นี่ลงไปครับ ใส่บีครับนี่ คั่วขมเนื้อวัวครับเอามักขมก็ใส่นี่ครับ มา เพิ่มอีกหน่อยนึงครับ ใส่เพียลงไปน้ำครับนี่ มาเพียช้อนหนึ่งครับ นะคนให้เข้ากันครับได้ซึมเข้าเนื้อแซ่บนัวปานใดครับ โอ้โหพร้อมอยู่พร้อมกินแล้วครับกับข้าวยามเย็นมื้อนี้ครับ คั่วเนื้อขม ใส่เพียใส่บีครับ จัดจานจัดจานครับผม มาครับผมมากินมาชิมออเดิร์ฟออเดิร์ฟหลังจากเฮ็ดเสร็จแล้วใหม่ๆครับ นี่ รสชาติที่แซ่บนัวขนาดไหน จะเฮ็ดตามแบบสูตรบ้านๆบ้านนอกบ้านนาเฮาเลยครับของมักของกินครับ แซ่บครับ ขมบ่ขมหลายครับขมพอดี ได้รสชาติความหวานของบีน้ำครับ กับเพียนะครับ โอ้ เข้ากันดีมากครับผม กินสดๆเลยครับเนี่ย ผักเคียงบ่ต้องมีครับ เอารสชาติความแซ่บความนัว แบบเต็มๆครับ อือหือ จัดจ้านดีขนาดครับผม เนื้อก็กำลัง เปื่อยพอกึดๆพอดีครับ บ่ถึงก็เปื่อยหลายครับผมเพราะว่า ผัดขั่วเอาครับ อือหือ เคี่ยวแซ่บเคี่ยวนัวดีครับผม กับข้าวมื้อเย็นมื้อนี้ครับ สุดยอดครับผม มากินมาจิ้มนำกันนะครับ ให้กำลังใจ ช่วยกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอไปครับ ขอบคุณมากๆ ครับผม